วันนี้อยู่กับช่อง TK สวนไม้ด่างนะครับผมก็วันนี้อยู่กับต้นพระนครนะครับผม นี่นะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมอัพไปเมื่อช่วงเมื่อคืนนั้น ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมให้ข้อมูลผิดก็เดี๋ยวจะมาอัดใหม่นะครับผมนี่ อันนี้เป็นพระนครนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพระนครหรือนางไหมนะครับผมนี่ ลักษณะน้องก็จะเป็นครึ่งเขียวครึ่งแดงอย่างนี้นะครับผมนี่ ครับ มันจะอยู่ในตระกูลบอนสี ซึ่งแต่ก่อนราคาของพระนครนี่ค่อนข้างสูงนะครับ4 3 4 200-300เลยครับ ประมาณนี้ ถ้าจะต้นขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยช่วงแบบ2-3 ปีที่แล้วนะครับ ผมนี่ บ้านผมก็เคยมีนะครับ เคยปลูกไว้ แต่น่าจะขายไปแล้ว นะครับ ผมนี่ ครับผม ก็นี่ครับนี่แต่ช่วงนี้ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนกำลังรินเลยนี่ นี่ครับผมนี่สำหรับวิธีการดูแลนั้น ส่วนใหญ่พวกบอนสีนี้จะเป็นไม้ที่ชอบค่อนข้างชอบน้ำครับ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ ก็จะมีแค่บางต้นที่สามารถอยู่แบบในน้ำขังได้ อย่างเช่นพวก Black Magic Coffee Cup อะไรพวกนี้อยู่ได้ lemon lime พวกนี้อยู่ได้ แต่ไอ้พวกนี้ก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันไม่ต้องใช้เยอะน้ำแบบใส่ถาดอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ อย่างนี้ก็ใช้ได้ ครับผม นี่ทำให้ตระกูลเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องรดน้ำเยอะ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำไว้อย่างเงี้ย ก็แทบที่จะไม่ต้องรดน้ำเลย มันรดตอนดินแห้งก็พอครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจจะซื้อต้นไม้สามารถมาดูได้นะครับ ที่ร้าน TK สวนไม้ด่าง อยู่ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาตะเลิด ถัด ตะเลิดโรงเรียน โคกสูงไปประมาณ1ให้5 กิโลประมาณ5 กิโลเมตรนะครับผม ไม่ใช่5ดิ1 กิโลเมตร ขออภัยครับ1 กิโลเมตร นี่ครับผม แล้วก็ร้านผมนั้นจะอยู่ที่ตลาดกินโซนนะครับ มาดูกันได้ จะอยู่โซนแถวแถวล็อกสุดท้ายเอ้ยล็อกเอ้ยแถวสุดท้ายอยู่ล็อกกลางๆนี่แหละครับ มีจุดเด่นคือจะมีกังหัน ใหญ่ๆครับ อยู่ตรงข้ามร้านผมนั่นแหละนะครับ มากันได้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ถ้าจะติดแล้วก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ tuckky1124 นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ